ผมจะสอนแบบรวดเดียวเลยแบบเร็วๆ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้โหลดใต้คลิปนั่นแหละ อันนี้คือผมโหลดไปแล้ว แล้วก็ติดตั้ง แล้วต่อไปก็ตัว Data เข้าไปเลย เข้าไฟล์สีเขียวไปเลย แล้วก็คัดลอก คัดลอก แล้วก็พับไปอยู่ เนี่ย เห็น Android ป่ะ แล้วเข้าไปตรง Data แล้วก็วางไปเลย อันนี้ผมโหลดวางไว้อยู่แล้วไง แล้วก็ออก แล้วก็เราต้องเข้าไปตัวที่ OBB อันนี้ผมโหลดไปแล้วเหมือนกัน แล้วก็เข้าสีเขียว คัดลอก เหมือนเดิมเลย เหมือนกันเมื่อกี้เลย แล้วก็พับกลับ เอาไปวางที่ OBB นะ ไม่ใช่ Data แล้วก็วาง แค่นั้นแหละ ไออันนี้ เมื่อกี้ไม่ได้กดคัดลอกมา เดี๋ยวเอาใหม่ เอาใหม่ กลับ ไปอยู่ ถ้าใครหาไฟล์ไม่เจอ ไปกดตรงดาวน์โหลด กดดาวน์โหลดมา แล้วก็ OBB เหมือนเดิม เข้าสีเขียว คัดลอก แล้วก็พับ พับ พับ Android เหมือนเดิม OBB แล้ววางไปเลย นี้เหมือนกัน ผมโหลดวางไว้แล้ว ครับ ครับ นี้ขั้นตอนต่อไปก็ไปแฟ้มสีฟ้า สีฟ้า ก่อนเล่นมันต้องเปลี่ยนชื่อไง ไม่งั้นมันก็เข้าเซิร์ฟไม่ได้ รอแป๊บนึง โฆษณาอะไรเยอะแยะเลยวะ เข้าละ เข้าละ แล้วก็หา Android เห็นป่ะ Android เข้าไปเลย Data แล้วก็หาเกมที่เราลงไว้ เป็นรูปโลโก้เนี่ยแหละ แล้วก็ไปตั้งค่าที่ setting เข้าไปเลย แล้วก็เห็นเปล่าคำว่า name แก้ไขชื่อ ไม่ต้องเว้นวรรคนะ เอาชื่อแบบประมาณเนี้ย แล้วก็ออก ก่อนออกก็กดบันทึกด้วยนะ เรากดแก้ไขแล้ว แล้วก็บันทึกด้วย แล้วก็เข้าไปที่เกม เข้าที่เกม เข้าไปเลย เดี๋ยวผมจะสร้างตัวละครให้ดู มันมีอีกขั้นตอนหนึ่ง สร้างตัวละครแล้วมันต้องตั้งชื่อ ตั้งชื่อแล้วก็แบบมันมีขีดล่างอ่ะ มันจะให้เราตั้ง มันบังคับตั้งไง ไม่งั้นก็มันจะเข้าเซิร์ฟไม่ได้ นี่เข้ามาสร้าง นี่อันนี้คือชื่อสมมุตินะ คือแบบผมตั้งแบบเนี้ย แล้วก็มีเว้นวรรคขีดล่าง แล้วก็ที่เหลือเป็นตัวใหญ่เล็กอะไรก็แล้วแต่ก็ว่าไป จนกว่ามันจะได้ แต่มันต้องมีขีดด้วยนะ สร้างก็ต้องมีขีดล่าง อ่ะ แค่นี้แหละ แค่นี้ก็ เสร็จแล้วก็เข้าเซิร์ฟเล่นได้เลยตามปกติ จุ๊บ